สวัสดีครับ ผมช่างใหม่โมบายไลฟ์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับผมเป็นวิธีการเปิดแบนด์เจ้าตัว BENISON BE-144A ตัวนี้นะครับผม เรามาดูความถี่กันก่อนนะครับ ว่าจะไปความถี่ 15 ได้ไหมนะครับ 153450นะเห็นไหมครับไม่ได้นะครับ เราต้องมาเปิดแบนด์ก่อนนะครับ วิธีเปิดแบนด์นะครับ ผมปิดเครื่องนะครับ กดเลข 6 ค้างไว้นะครับผมแล้วก็เปิดเครื่อง กดค้างไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยมือครับผมมันจะมีขีดแบบนี้มาให้ 6 ขีดนะครับ สังเกตดู เราก็ใส่ 6 1 6 1 6 1อันนี้ก็คือเป็นย่านความถี่ที่เครื่องจะ รับส่งได้นะครับ ผมจะเปิดไปตั้งแต่ 136 จนถึง 174 เลยนะครับ ผมกด 136 174 เสร็จแล้วก็ใส่ กด F ยืนยันนะครับผม เห็นไหมครับ ผมปิดเครื่องนิดนึง แล้วก็เปิดเครื่องใหม่ เรามาดูความถี่ 153 กันดูครับ 153450เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเปิด แบนนะครับ วิธีปิดก็เหมือนกันนะครับผม ปิดเครื่องนะครับผม อันนี้เป็นวิธีปิดนะครับ กด6ค้างเปิดเครื่องครับผม ใส่เหมือนกันเลย 6 1 6 1 6 1 เราก็มาใส่ตรงนี้เป็น 1 4 4 1 4 6เสร็จแล้วเราก็กด F ยืนยัน อันนี้ก็คือวิธีปิดแบนนะครับ ผมจะไป 153 ดูนะครับ 153450เห็นไหมครับ ไม่ได้นะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการเปิดปิดแบนของ BENISON BE-144A นะครับผม ดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ